สวัสดีทุกคน ตอนนี้หมู่บ้านเรากำลังพัฒนา พัฒนากำลังเฮ็ดหนทางใหม่ โอ้ my god ดิน และนี่ก็คือดินที่กำลังเฮ็ดหมู่บ้านนี่เฮ็ดฮอดตอนนี้บ่เฮ็ดดินฮอดตอนนี้อะ เสียเงินเฮือนละพันบาท บ้านเฮานี่บ้านใหญ่สำหรับบ้านใหญ่แปดสิบหลังคาเรือน ก็ได้ตกอยู่ประมาณ เท่าใดล่ะแปดสิบหลังคาเรือนกับก็หลายหมื่นเติบนะทุกคนแปดหมื่นประมาณแปดหมื่นบ่ทุกคน บางคนก็บ่ทันละได้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าเขาเจ้าแก่ดินไปถมไสว่า ถมทางนี่บ่บ้านเราแล่นรถหั้นนะป๊าดแล่นรถไวขนาดเลย ขี้ดินใหญ่เป็นกลุ่มๆ ออกมาข้างนอกทางจักแม่นพิสังเนาะทุกคนรถนี่บ่ได้ขาดสาย เขาแก่ดินไปไสนาง เขาแก่ดินไปไสเขาเฮือนบ่จ้าจ้าสบายดีสบายดี ลูกหลาคำแพง <laughs> ลูกหลาคำแพงโอ้ยยังไม่ได้นะยังไม่ได้นะย่างให้เบิ่งดูลูกอ่ะย่าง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 ไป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 ย่างมาลุกขึ้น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 ลุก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 ไปลุกขึ้นไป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 กันนะอ่ะลุกขึ้นมาจ้ะลุกขึ้นมาไปไปไปเลยลุกไปลุกมาล ลุกมาทำไม ลุก ไปไปไปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าออโต้ย่างได้แล้วไว้ไว้ลูก นะ สบายดีท่านผู้ชมหน่อยสิสบายดี บ่ได้เลยเห็นโทรศัพท์แล้วเซ็ต <laughs> เห็นโทรศัพท์ เถียงกับโทรศัพท์ ไปเด้อขี่รถกันเด้อ
เออบ่มีลมเนาะตุ
โน้ย พอแล้วโตจะอยู่เฮือน พอแล้วอีโตจะอยู่เฮือนนี่นะ บ่เห็นหน้าโดนเกี่ยวเข่าบ่ ช่วงนั้นเกี่ยวเข่าบ่ฮะก็เห็นหน้า อยากได้โทรศัพท์มาแล้วมาแล้วลูกเข้ามานี่อยากได้โทรศัพท์เอาไปก่อนพี่น้องเลยเห็นโทรศัพท์บ่ได้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งถนนหนทางก่อนเด้อ ว่ามันเป็นจังใดเดี๋ยวเพิ่นสิพาย่างเบิ่งเลยมื้อนี้บ้านเฮามีไก่ชนเด้อทุกคน อยู่บ้านเมียวมี บ่อนไก่ชนด้วยนะแต่บ่รู้ว่า ตำรวจได้ยินเพิ่นสิมาหรือบ่ เมียวประกาศให้โลกรู้บ้านนี้ เสียงลมอาจสิเข้าโทรศัพท์ ตอนแรกหนทางบ้านเฮานะมันจะเป็นขุมเป็นบ่อหากระถมทางมื้อวานนี่ เอาเป็นทางมาขี้หินแห่มาใส่ เดี๋ยวทุกคน ก็โอเคอยู่เด้เนาะ ทางดีและมีแต่คนอยากเที่ยว จริงๆกำลังลงมติกันว่ากำลังแบบเว้ากันในทางที่แบบว่าบ่ทันเป็นทางการเนาะ พวกเขามาเก็บกันปีละพันบาทปีละพันบาททางมันก็สิได้อยู่แต่แนวนี้แหล้วเด้อทุกคน ทางมันก็สิได้แต่ทางแดงนั่นแหละก็เลยว่า เก็บเงินกันแบบว่าซื้อปูนแล้วไปเฮ็ดทางคอนกรีตซะ คันพวกเขาสิท่าให้รัฐบาลมาช่วยน่ะ ชาติหน้าตอน บ่มีสิ้นดีแล้วแหละ อันนี้บ่ได้เว้ากับรัฐบาลนะทุกคน มันบ่มีมันบ่มีวันมันเป็นไปบ่ได้นะ ที่แบบว่าสิท่าให้เพิ่นมาสร้างให้นะมันบ่มีวันแล้วล่ะ ก็เลยลงมติกันว่าเก็บเงินเทื่อละพันบาท เก็บได้ส่ำใดก็สร้างส่ำนั้นก่อนไปตีละไปปีละ ปีละขั้นตอนปีละ ปูนจักสอบจักสอบแต่ละปีนะซื้อไว้แล้วก็สร้างไว้แต่ละคอนกรีตไว้ก่อนจั่งซี้นะ เพราะว่าเฮ็ดทางจังซี่น่ะมันเปลือง เปลืองแนวใด มันได้เสียซุปีนะ จักปีหน้าก็ถมอีกแล้ว เสียเงินอีกแล้ว อยู่บ้านเฮานี่มีแต่รายเสียเงินเด้อ ขนาดสถิติผู้หญิงก็เก็บเรือนละ สิบสองพัน กีบ จักคือหยังสถิติผู้หญิงก็บ่รู้คือกันว่ามันคือหยัง แล้วไปได้ผลประโยชน์หยังกับผู้หญิง เก็บไว้ซื่อๆ เรื่องเก็บเงินโปรดไว้ใจบ้านเราค่ะ เก็บให้รัฐบาลนั่นล่ะ เก็บให้พรรค เก็บให้รัฐ ถ้าเราสิท่าเงินนำพรรคนำรัฐนี่ พันกีบก็ยังบ่ได้ นี่ก็คือหนทางเนาะทุกคน สาธุอย่าให้ฮอดหูเพิ่นเด้อ ถ้าฮอดหูก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าผู้เว้าเว้าตามความจริง เรือนใดผู้สิมีฐานะแหน่ก็น่าสิเก็บประมาณ เก็บเรือนละสองพันบาทเนาะ เพราะเขาเจ้ามีรถใหญ่เขาเจ้าเที่ยวดู หม้องคนเข้าไปหลายหลายนี่ก็คือ ไก่ชนค่ะ บ่อนไก่ เราจะแอบแอบถ่ายให้เบิ่งเด้อทุกคน อาจจะบ่ถ่ายเต็มโตเนาะ สิบ่ถ่ายเต็ม เต็มมติ <coughs> รถ รถขี้ฝุ่นมาอีกแล้ว ในรถก็สิจอดหลายๆ มาแต่ไส ให้รถไปก่อน และนี่ก็คือรถที่เขาเจ้าเทขี้ดินให้เด้ มุมนี้เขาเจ้าก็สิมีบ่อนไก่ แต่บ่ถ่ายหลายนะทุกคนเดี๋ยวถ้ามันเกิดเหตุหยังขึ้นเขาเจ้าสิโทษเรา <laughs> ลักถ่าย ลักถ่ายไปหน่อยเดียว แต่จะให้เบิ่งหนทางหลายกว่า ทางดีแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาเที่ยวได้เด้อ เดี๋ยวปีหน้าเฮ็ดใหม่ <laughs> ปีหน้าเฮ็ดใหม่ จักแม่นสิย่างฮอดไส ก็คือสุดหนทางเลย ผู้นี้ก็คือนายบ้าน บายบาย นี่ก็คือนายบ้านนะทุกคน พาสร้างสาบ้านเมือง นายบ้านก็เงินเดือนบ่หลายดอกพี่น้อง นายบ้านก็ได้ เอาสุดสำนีก่อนนะทุกคน พอทางอันบ้านทำสิมีคุมเหนือคุมใต้ บ้านที่เมียอยู่ก็คือบ้านน้ำโมงใหญ่ ออกไปทางนั้นก็เป็นบ้านน้องแต่น้อยแต่ก็เป็นคุมเหนือ ขึ้นกับน้ำโมง น้ำโมงนี่บ้านใหญ่แฮงนะทุกคน เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุด แต่ว่าเขาเจ้าแยกโตแล้วก็มีหมู่บ้านข้างๆ เอาหมู่บ้านไปนำแน่ โอ้มันเขาเจ้าเล่นไก่พุ่นนะ เล่นไก่ โอเคไปทีนี้พวกเขาก็เดินทางเมื่อ เมื่อบ้านเฮาเฮ็ดจั่งใดเด้บ้านเฮาจะสิได้ทางคอนกรีตเด้สิได้ทางคอนกรีต ลองเสือยังเงินเดือนพอบ้านกันได้อันก็ได้บ่ก็ให้เดือนเป็นแสนนะ
เอ้ยเดือนละสามแสน
แม่บ้านรองหรือพ่อบ้านละ
สำคัญยังแต่ได้แต่รายแต่ประธาน ประธานนั้นได้อัน
ประมาณห้าแสน
เออเดือนสามแสน
บ่บ่ประธานนี่ได้สามแสนห้าสิบ
ก็อัน
อ่ะหนุ่งดูหาเจ้าคือสะแมวสิบ่ขาดบ่
ฮะ
สะแมวบ่ขาดบ่เบิ่งดูน้องติดกระดุมเบิ่ง
บ่ค่ะ
เอา
ติดกระดุมซะก่อน
เลิ่งหานะพอเขาจ่อยกว่าเจ้าเห็นเนาะเจ้าผัดอ้วนกว่าเฮา
แม่แม่มันบ่ฮอดแม่
บ่จักฮ้อนจักฮ้อน
ไปแม่จ่อยก็เจ้าได้ป่ะเอ้ย
บ่
โอ้ยจะออกมา
เสื้อเสือสีทองสุดก็ต้องสีทองบ่อันนี้บ่แม่นชุดเมียวเด้อทุกคน เป็นชุดพี่ค่ะ
ลองสุด
ลองสุดลองเสือ มันคาตัวในอะไรค่ะใส่เบิ่งมันคักบ่เฮาใส่บ่คือดอกหาแนวนี่เนาะ
อ่ะติดมันเนาะคือคือกันล่ะให้คนใส่เปลือกสีนะ
กระดุมในยังใส่ง่ายอยู่เนาะกระดุมเสือเขาที่ไปติดแต่ทางหลังบ่มีคนละใส่บ่ได้เสือ
ทำอย่างเก่งนี่หว่าโอ้ยยังยางมาเอากระทะตัวใหญ่
มันก็บ่ได้ขับไปปกติ
บ่ขาดเนาะ
บ่ขับ
งามว่ะ
อันนี้สินสะพาย
คือได้สำสำ
สินสะพาย
เออ
ผู้สาวใส่คืออยู่
คนขาวใส่คือนะ
เอ้ยเจ้าใส่คืออยู่นี่มันก็คล้ายๆกันอยู่เนาะ
อืมมันก็เข้ากัน
สินกับเสือเข้ากันอยู่ดอกเนาะ
อืม
ป้าเจ้าใส่มันเนี่ยอำลำเขาก็จะได้เลยแล้วเจ้าใส่
คนดำ
เออคนดำ
อักชอบสีสีนี่เสือสี
กินหยัง
มันก็
นี่พี่น้องเอ้ย
กินหยังเบิดแล้วเบิดแล้วกินหยังอีกมีหยัง
ของเขาปเซียนออกเขียวขี้มากเนาะสะพายเนาะ
ฮะ
มันก็งามอยู่วะ
งาม
งามอยู่เนาะอาจจะใส่มันด้วยนะเทียบใส่มันด้วย
<laughs> เทียบกับเทียบกับใส่ก็คือหยังเราแล้ว
อะไรถึงแล้ว
<laughs>
โอ้ยขอยคนดำว่ะเฒ่าแล้วอาจจะนุ่ง
แต่เพิ่นโตอ้วนมาเฮา
บ่ได้เฒ่าแหละล่าว่ะเจ้าซ้ำซ้ำนี่ด้ามสามด้ามสี่สิบปลายนี่ยังสิว่าเฒ่าแล้วโอ้ยไผว่าว่าอายุข่อยสี่สิบปลายว่ะ
อีกประมาณ อีกประมาณหา อีกประมาณนั้นหาปีก็หกสิบปีเลย
เออไผว่าว่าข่อยหาอันสี่สิบปลายนั่นล่ะข่อยมันอายุข่อยห้วยเว้าแนวนั้นบ่เพิ่นว่าบ่
พวกเฮาเป็นคนนั่นเถาซ่าเด้
คนคนน้อยเนาะ
คนเฒ่าซ่ากันที่จริงบ่แม่นยังดอกเฒ่ามาแต่น้อยแล้วบ่ได้เฒ่าอีก
เอ้า แต่เราก็ยังหากันสิบสี่สิบห้าปี
อีนางนี่สามสิบสามปีหนึ่ง
เจ๊ก็เศร้าปลาย
เออต่อไปเดี๋ยวเบิ่งกันโอ้ยแฮงน้อยกว่าสิบสามอีกนางนางจำมันเด็กหน่อยสิบสอง สิบสามปีเท่านั้น
อ้าว คนน้อยนานเฒ่าบัดนี้
มันก็คือได้
คนน้อยนั่นเขา
สีม่วงเอ้ยสีม่วงบ่เขาเจ้าเนาะสีม่วงมันเทศอำลำเนาะ เป็นสีฟ้า สีฟ้าจึงถึงสีขาว
แม่นเอาโต้เอาโต้อย่างเอาโต้บ่ เนาะ อืมอืมตีเอาโต้ เอาโต้เอาไปหาเก็บเอาบอลมาอีแน่ ผัดเอาเงียบจะเอาน้ำ
อืมข้างนี้สิ
ห่วย
ขากัน
กูหลบพลาดไหม
ข้างนี้สิขากันเลย
เอาให้น้องอันนี้นะอันนี้มึงอะของมึงนะมึงก็เอา
เออจะใส่แล้วมันคัดค่ะพอเจอเป็นตรงไหนเขาเนาะ
เอาแล้วก็ยามามันสิญาติยามาพี่โตน่ะยามาพี่มันสิญาติ
พ่อคนตีแล้ว
ยามาใกล้ๆแน่กูจับคอแน่ใหญ่แล้ว
ออโต้เห็นกระเจ้าห่างนิ่งเลยออโต้ นิ่งเลยดิมันหูดีเลยเนี่ย
โดนนิ่งด้วย
น่ะเดี๋ยวนั้นมันก็ญาติอีก
คอยเสิร์ฟ
เดี๋ยวถ้าส่งกันแม่
น่ะไปเอาไปเอาเอ๊ะมาจะมันเอามาเลยผัดไทย
โต้
มัน
ไป
คนเสีย
สิเข้า
หาใหม่
ผัดประจักความ
ไปหามาอีกอัน
มันสิเข้า
ไทยบอก
หนึ่งคนละหลอดไปหามาอีกอันหนึ่ง
กันอยู่บ่ สีโทนกับสีเสือสีสี
เอาไหมน่ะโต
เขาอยู่นะ
เตะมันกะคักเลยนะบักใหญ่
เข้ากันอยู่งามอยู่งามอยู่บ่
นั่น
ใช่ไหมใช่มันอันมันก็เขากับสีเสืออะไรนะ
เอ้ยไปหาสีมาใส่
เออ
เดี๋ยวสมมติไปซื้อสิ่งอันพื้นสามร้อยนะ
มันเป็นอะไร
นั่น
มันเป็นมันเป็นแต้มแต้มมันขึ้น ผู้น้อยเด็กน้อยหนุ่งค่ะนะฮะเราเอาอายุมีอายุเฮาบ่อยากหนุ่งเป็นแต้มเป็นดอกอัน
อืม
เป็นขายซีดี
ไล่ไล่ปวนไล่คนเมียอยู่ใส่แล้วมีสินไม้สะพายกับสินอันที่มันเป็นแบบ
เออ เตะลูก
เป็นแบบไข่มุกเป็นอันนี้ได้เป็นแบบ อิหยัง
ร้อย
จะเห็ดกับอ้ายนะบอก
ไม้อยากค้างอิหยังหันนี้เป็นมาเล่ามาไล่
อืม
อ้าวเฮาบ่มักเฒ่าซำนี้ยังบ่ทันมักมาไล่เลย
เอาสินสะพายมาเถอะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แพงเลยอันไม่ได้ถือเลยสะพายตะกี้เห็นพื้นถ้าได้แสนสามสิบพัน
แล้วไผ่มันกับของมัน เอาเอาเอาตัวนี้ เอามึงเอาตัวนี้เอา
เดี๋ยวนี้เห็นพื้นแสนสหาสิบเห็น
มึงจะไก่มัน
แสนหาแล้วแสนหาแล้วเดือนนี่นะอีกแสนหา
แสนแปดสิบ ต่อได้เนาะจะได้แสนห้า หรือว่าจะได้
บ่บ่ได้ต่อปกติปกติ
หายมันเลยมึงอย่าหายเด้อมึงอย่าหายเด้อมึงหายนะมึงโลก
โต โตอันเขามาขายในบ้านเฮานี่นั่นพื้นละสามร้อยนั่น แสนหนึ่ง
บ่ หากสินไม่สะพายเนี่ยมันจะใส่หมอนมันนุ่ม ติดไม้อื่นนะแค่
มันมันบ่แข็งอันนี้ เพราะว่าตัวสีนั่นก็มีแล้วเด้ตัวสีออกสีม่วงๆนะ
อันนี้เอียงจะ
โอ้ยผ้าแพร่ถือไปแต่เฮือนอันนี้ บ่มีดอก เดี๋ยวไปหยิบ
นี่ไปดองนี่ไหม
ไปงานยังก็จะวันอะไรเสือ
โอ้ บ่ได้งานยังละซื้อมาไว้เป็นจังนงกันนงโลด
เอาเอาซื้อไว้ใส่เดียวแล้วเบื่อแล้วอยากไปตัวใหม่แล้วนะ
เอออันแม่น อยากได้อีกตัวสี
อยากได้ใหม่ไปเรื่อยๆ
ตัวลายเต็มอันนั้นนะ ลายเขาจกลายเป็นพื้นนะก็อยากได้นะ
อืม เขาซื้อใส่พื้นละแสนสองแสนเนี่ยมันไข่กว่าแหละ
มันถือกลัวบัดจะมันมันนงเรื่อยจัง
มันถือบัตรเขาอยากเปลี่ยนใหม่แล้วมันก็นะเบื่อแล้วก็เอาใหม่
แม่น
โอเคจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนพาพี่น้องไปเบิ่งหนทางว่ายามใดบ้านเฮาสิได้หนทางคอนกรีต
เออ อยากได้เด้มันหักบ่ได้มันบ่งบบ่หลายพี่น้องเอ้ย
อันนี้เก็บเงินละพันกะ
เก็บเงินละพัน ปีหน้ามาเก็บอีกแล้ว
ปีหน้าเก็บอีก
แต่ว่า คันปีหน้าเก็บกันนี่นะสิสิอันปรึกษาเพิ่นใหม่อยู่สิขอ
ขอเป็นคอนกรีตเอาเทละหน่อยไป
ขอเป็นคอนกรีตซะปีละพันก็ได้
นี่ยังเช่นแบบเอาออกมาจากวัดแต่เสียออกมาทาง
ได้ได้หาเม็ดก็เอาปีหนึ่ง
เอ้า
ปีละหาเม็ดก็เอาเอาจากวัดไปเริ่มไปก่อนเริ่มต้น
เอาจากวัดมาพี่เลือกจากวัดมาพุทธ
เอาจากวัดไปพี่
อืม
เริ่มต้น
หาดยางเลยบ่ป่ะ
สิขอ หึ
คอนกรีตและ
หาดหาดยางเลยบ่
ลาดยางบ่ได้ลาดยางเป็นคอนกรีต
ลาดยางมันบ่ได้
คอนกรีตเนาะเนาะ
คอนกรีตนะประมาณ
ว่าลาดยางนะไผสิมาเห็นให้เราต้องมันเป็นของ
ของหลัด
หลักรัฐบาลวันนี้ต้องใส่เงินหลาย
ใส่งบหลาย
ลาดยาง
เห็ดแบบมันไหมันเป็นหวยมันควันสิเนาะ
งบหลายกว่าคอนกรีตเด้อ
แล้วแล้วเฮาก็บ่มีวันพร้อมที่สิได้ของหลัด
อืม
นอนฝันเอายังบ่ได้
แม่
<laughs>